เห็นไหมคะคุณวัน ปีบอกแล้วว่าทำไมปีถึงไม่อยากให้คุณวันทานข้าวเย็นเยอะนะคะ ถุงโคลอสแบ็กที่หน้าท้องเต็มเลยนะคะนี่ อยู่นิ่งๆสิคะ เดี๋ยวปีเช็ดทำความสะอาดตรงหน้าท้องให้เรียบร้อยแล้ว จะปล่อยให้แห้งสักหน่อย ปีก็จะติดถุงโคลอสอันใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ปีใหม่รู้ดีว่า ถุงรองอุจจาระหน้าท้องหรือทวารเทียม การติดถุงโคลอสถ้าไม่ปล่อยให้แห้งเสียก่อน จะทำให้ผิวหนังได้รับบาดเจ็บ หรือเป็นแผลเอาได้ เมื่อต้องเปลี่ยนถ่ายถุงนั้นครั้งต่อไป และเทคนิคที่ใช้ในการติดถุงทางหน้าท้อง ต้องใช้ความชำนาญของผู้ติดอย่างช่ำชอง และความสะอาดก็เป็นสิ่งที่เธอตระหนักอยู่เสมอ ยิ่งผู้ป่วยที่เธอช่วยดูแลได้เตรียมอุปกรณ์ เธอก็เตรียมตัวมาพร้อมสรรพ ไม่ลืมแม้กระทั่งยาที่ทานเป็นประจำ คุณปี ขอบคุณคุณมากนะคะ ดูสิ วันต้องเป็นภาระให้คุณดูแลอีกแล้ว กินตะกะตะกามมากเกินไป จนถุงโคลอสเต็ม วันละอายคุณปีจังเลยค่ะ หนำซ้ำยังเลอะตัวอีก จำต้องมาขอทำความสะอาดตัวในห้องคุณ วันขอโทษนะคะ คุณปี ดวงตาคู่งามหม่นแสงลงสลดเศร้า ด้วยรู้สึกผิดในอกที่สภาพร่างกายของตัวเอง ประท้วงในสิ่งที่เธอเลือกทำ คือการรับประทานอาหารมื้อเย็นที่มากเกินกว่าปกติ ยังผลให้ลำไส้ต้องทำงานหนัก ขับของเสียออกมาทางหน้าท้องมากกว่าปกติ ด้วยรอยกาวที่ติดหน้าท้องหลุดลอก ทำให้ของเสีย เลอะชุดที่เธอสวมใส่ ดีหน่อย ที่หญิงคนรัก หรือพยาบาลที่ช่วยดูแลเป็นคนคนเดียวกัน ทำให้การแก้ไขสถานการณ์เป็นไปได้ด้วยดี หนำซ้ำ เจ้าหล่อนยังให้ยืมชุดนอนตัวโคร่ง ลายหมีภูน่ารัก ให้ผลัดเปลี่ยนอีกต่างหาก เพราะเสื้อที่เธอสวมใส่ต้องได้รับการทำความสะอาดจากสิ่งปฏิกูล ชุดคุณวัน ปีซักให้แล้วนะคะ ในระหว่างที่คุณวันอาบน้ำนะคะ ปากบางพูดพร่ำแต่มือก็ไม่ยอมหยุดปล่อย จากกิจกรรมช่วยติดถุงโคลอสหน้าท้องให้ผู้ป่วยสาว มือบางบรรจงติดอุปกรณ์การแพทย์อย่างเบามือ เอาละค่ะ คุณวัน เสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ดูสิคะ ติดแน่น สนิทมากเลยค่ะ คงไม่หลุดลอกออกง่ายๆเป็นแน่ รอยยิ้มพรายหวาน ผุดสว่างวาบ อยู่เต็มดวงหน้างามของพยาบาลสาว เมื่อหน้าที่ลุล่วงไปได้ด้วยดี ยังผลให้คนมอง หยุดชะงัก คิดอะไรไม่ออก ตกตะลึงงัน ในรอยยิ้ม พิมพ์ใจนั้น คุณปีจ๋า คุณปีอย่าไปยิ้มแบบนี้ที่ไหน หรือให้ใครเห็นได้ไหมคะ เพราะวันชักหวงรอยยิ้มของคุณแล้วสิ วันไม่อยากให้ใครได้เห็น วันจะเก็บเอาไว้ดูคนเดียว ดวงตาคู่งามจ้องเขม็งคนตรงหน้ายังหวังให้เห็นด้วย แต่คนฟังกลับรู้สึกแปลกๆในคำพูดของอีกคน คุณวัน คุณน่ะชักจะเซียวใหญ่แล้วนะคะ มีที่ไหนจะมาห้ามให้ปีไม่ให้ยิ้มกับคนอื่น คุณน่ะเวอร์เกินไปแล้ว ทำตัวเหมือนเด็กห้าขวบ หวงของอย่างนี้ ก็มันจริงนี่คะ นะคะคุณปี คุณปียิ้มสวยเสียอย่างนั้น วันก็ห่วงสิคะ เผื่อมีใครมาชอบ จีบคุณปีแข่งกับวัน วันจะไม่แย่เอาหรอกหรอ ไหนจะร่างกายที่ไม่สมบูรณ์พร้อม ทำให้คุณต้องเป็นธุระ ดูแลอยู่เป็นประจำ เกิดคุณเบื่อไม่อยากดูแลวันแล้ว วันจะไม่แย่เอาหรอกเหรอคะ จบประโยค ดวงตาคู่งามหลุบลงต่ำ ด้วยความเศร้า ขยันเข้ามาครอบงำจิตใจ ยังผลให้คนที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์ อย่างคนปกติ มีหัวใจหม่นหมองลงแทบทันที เมื่อคิดถึงวันที่อาจต้องจากพราก จากพยาบาลประจำกาย อืม คุณวัน เสียงสายดุจระฆังแก้ว ดังขึ้นประท้วงอีกคนขึ้นมาแทบทันที คุณวัน ถึงแม้น ปีจะยิ้มให้ใครต่อใคร แต่หัวใจของปีก็มีคุณวันอยู่เต็มทุกห้องเลยนะคะ ปียอมรับว่าชีวิตของปีต้องคอยดูแลใครต่อใครมาก็มากมาย แต่ปีไม่เคยรู้สึกอย่างที่รู้สึกกับคุณวันมาก่อนเลยนะคะ คุณวันอย่าคิดมากสิ ถ้าคุณคิดอย่างนั้น เท่ากับว่าคุณวันไม่ให้เกียรติปีนะคะ และดูถูกหัวใจของปีด้วย แพรขนตางอนงามหลุบลงต่ำ เฉมองสายตาไปอีกทาง ความน้อยเนื้อต่ำใจเข้ามายึดครองความรู้สึก ให้ได้คิดเสียแล้ว คุณปีจ๋า คนถูกค่อนขอด ขยับตัวเข้าไปใกล้ ไวกว่าความคิด ลำแขนเรียว ยืดไปลังเอวคอดกิ่ว ของคนที่กำลังแสดงกริยากะเงากะงอด ให้รั้งเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม ซ้ำยังดุนดันให้เจ้าหล่อนมานั่งบนตักได้อย่างง่ายดาย กระนั้นใบหน้างามของคนบนตัก ยังไม่ยอมมองสบตากับเธอเลยแม้สักนิด ด้วยความรู้สึกขุ่นเคือง ยังไม่ลดน้อยลงไปเลย คุณปีจ๋า วันขอโทษ หนาหนาหนา ยกโทษให้วันนะคะ วันไม่ได้ตั้งใจพูดให้คุณปีรู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะ วันก็แค่ห่วงคุณ กลัวว่าใครต่อใคร ถ้าได้เห็นว่าคุณสวยมากขนาดนี้ แล้วจะมาจีบแข่งกับวันนะคะ วันกลัวนะคะ ว่าวันจะสูญเสียคุณไป วันขอโทษนะคะ ยกโทษให้วันนะ ความเงียบเข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณกว้าง จนทำให้คนก่อเรื่องนึกหวั่นๆในหัวใจ ถ้าคุณปีไม่ยกโทษให้วัน วันก็จะนอนที่บ้านของคุณนี่แหละค่ะ คืนนี้ วันจะนอนกอดคุณปีในห้องนี้จนกว่าคุณปีจะยกโทษให้วัน ขู่อีกคนออกไป แต่ในใจกลับรู้สึกพอใจลึกๆ ในความคิดที่เพิ่งผุดผายขึ้นมาในสมอง อืม คุณวัน ได้ไงคะ คุณวันจะมานอนค้างกับปีได้ยังไง เราเป็นแค่แฟนกันนะ เรายังไม่ได้ เออ เออ ไม่ได้ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมานิดๆ เมื่อรับรู้ถึงความต้องการของเจ้าของตักนุ่ม ค้อนวงใหญ่ส่งให้คนที่ขยันคิดเอาเปรียบเธออย่างนึกประท้วง <laughs> คุณปี ก็นี่แหละค่ะ สิ่งที่คนเป็นแฟนกัน ควรจะทำต่อกันนะคะ คุณปีอาจจะยังไม่ชิน เดี๋ยววันจะทำให้ดูนะคะ ว่าการได้ถูกนอนกอดจากคนของหัวใจ นั้นมันมีความสุขมากแค่ไหน แล้ววันจะทำให้คุณปีรู้สึกว่าอ้อมกอดของวันอบอุ่นมากเหลือเกินนะคะ เสียงหวานแหบพร่าขึ้นมานิดๆ เมื่อคิดถึงสิ่งที่เธออยากกระทำกับหญิงคนรัก และหวังเหลือเกินว่าเจ้าหล่อนจะเห็นด้วยอย่างแรง อืม ไม่ละค่ะ คุณวันไม่เอา เดี๋ยวคุณแม่ท่านอาจจะไม่สบายใจเอาได้ ปีไม่อยากทำให้ท่านคิดมากนะคะ นี่ก็แค่เพิ่งอนุญาตให้ปีลองเปิดใจก็เท่านั้น คุณจะมาถือโอกาสนอนกอดปีที่บ้านของท่านได้ยังไงคะ เสียงหวานประท้วงในสิ่งที่อีกคนต้องการไม่ยอมลดละ <laughs> ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะคุณปี วันจะให้คุณย่ามาพูดทาบทามสู่ขอคุณปีกับคุณแม่ และจากที่วันพูดกับคุณย่า ท่านก็เห็นสมควรมากเลยค่ะ วันปรึกษาคุณนุชเธอแล้ว คุณนุชก็ยืนยันกับวันด้วยว่า จะช่วยพูดให้คุณแม่คุณปีใจอ่อนอีกแรง รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบขึ้นเต็มดวงหน้างาม เมื่อคิดถึงความสำเร็จของแผนการที่ได้วางไว้ วันปรึกษากับคุณย่าแล้วว่าก่อนผ่าตัด วันจะขอจดทะเบียนคู่ชีวิตกับคุณปีก่อน แล้วค่อยรับการผ่าตัดใหญ่ในครั้งนี้ หลังจากนั้นพอร่างกายของวันแข็งแรงดีแล้ว เราค่อยจัดงานเลี้ยงฉลองสมรสของเรานะคะ โอเคไหมคะคุณปี คุณปีแต่งงานกับวันนะคะ ถึงแม้นวันนี้ วันจะไม่มีช่อดอกไม้ ไม่มีแหวนแทนใจ แต่วันก็มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก มอบให้คุณปีมากมายเหลือเกินค่ะ คุณปี คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่เราคบหาดูใจกันนั้นมันสั้น แต่วันไม่อยากจะรออะไรอีกต่อไปแล้ว วันรู้สึกว่าหัวใจของวันเติมเต็มเหลือเกิน ที่มีคุณปีเข้ามาในชีวิต นะนะนะ นะคุณปีนะ แต่งงานกับวันนะคะ ถ้าคุณปีตกลง มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของวันเลยนะคะ วันสัญญา วันจะดูแลตัวเองให้ดี และกลับมามีสุขภาพร่างกายที่เป็นปกติให้เร็วที่สุด ตราบใดที่วันมีคุณปีอยู่ในชีวิต วันคงจะมีทั้งแรงกายและกำลังใจต่อสู้กับโรคร้าย ในสภาพร่างกายที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนค่ะ เสียงหวานแหบพร่า ออดอ้อนคนในอ้อมกอดอย่างหวังความเห็นใจ คุณวัน คุณวันแน่ใจเหรอคะ ที่จะแต่งงานกับปีนะคะ คุณถามหัวใจตัวเอง แน่ชัดดีแล้วเหรอ มือบางยกขึ้นประคองดวงหน้างามของเจ้าของตักนุ่มอย่างเบามือ ด้วยปีใหม่ไม่คิดมาก่อนว่า ความรู้สึกที่เจ้าหล่อนขยันออกมาให้เธอได้รับรู้ จะมีความหมาย จนถึงขั้นขอให้เธอแต่งงานด้วย ไม่มีอะไรที่วันจะแน่ใจไปมากกว่านี้อีกแล้วค่ะ คุณปี คุณปีคือคนที่วันอยากใช้ชีวิตที่เหลือด้วย และวันอยากเป็นคนทำให้คุณปีมีความสุขมากที่สุด วันอยากให้คุณแน่ใจมั่นใจในความรู้สึกของวัน ที่ได้สารภาพออกไปให้คุณได้รับรู้ด้วยนะคะ หนาหนาหนา คุณปีนะ แต่งงานกับวันนะคะ please ดวงตาคู่งามเว้าวอนเจ้าของมือนุ่มอย่างหวังให้เห็นในความจริงใจนั้น ปีใหม่ น้ำตารื้นขึ้นมาแทบทันที ด้วยรับรู้ถึงความจริงใจที่อีกคนแสดงออกมาอย่างเต็มที่ ทำให้เธอได้รับโอกาสเป็นคนของหัวใจของเจ้าหล่อนจนถึงขนาด ขอแต่งงาน มาค่ะคุณปี เดี๋ยววันจะแสดงให้คุณเห็นว่า วันมีความสุขมากแค่ไหน ถ้าคุณตกลงแต่งงานกับวัน อะไรเหรอคะ คุณวัน ที่คุณวันจะแสดงให้ปีได้เห็น คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ ด้วยคิดไม่ออกว่าความหมายของอีกคนนั้นคืออะไร ก็ อย่างนี้ไงคะ ปากบางไวเหมือนงูฉกเหยื่อ ประกบทาบทับคนขี้สงสัย ยังหวังให้เข้าใจในความหมาย อืม คุณวัน เสียงใสหวานดังอู้อี้ ฟังไม่ได้สับ ว่าจะเอ่ยคำไหนออกมาประท้วง ปีใหม่ตกใจสุดขีดด้วยไม่คิดว่าเจ้าของตักนุ่มจะทำเช่นนี้กับเธอ ถึงแม้นเสียงหวานจะร้องอุทธรณ์ห้าม แต่ก็ไม่ทำให้เจ้าของปากอุ่น พระห่างออกไปเลยแม้แต่สักนิด แต่กลับกอดกระชับร่างเล็กเข้ามาประชิดมากกว่าเดิม ไม่นาน ปากบางของคนขยันประท้วงก็ผละห่าง แต่ก็หลบปากและจมูกได้แค่เพียงใบหน้า เพราะมณีวันเปลี่ยนเป้าหมาย ซุกซกหน้าลงที่ลำคอขาวผ่องหอมกลุ่นนั้นแทน และดูเหมือนเจ้าหล่อนจะพอใจยิ่ง ปล่อยค่ะ คุณวัน ปล่อยปีเดี๋ยวนี้นะ ปีใหม่ พยายามเอ่ยห้าม สะบัดตัวให้ออกห่างจากอ้อมกอดอีกคนให้ได้ แต่เรี่ยวแรงไม่รู้หดหายไปไหนหมด หนำซ้ำ ใบหน้างามกับแงนหงาย ตอบรับสัมผัสนั้น ดุจคล้ายคนเต็มใจ ต่อการกระทำของอีกคนนั้นอย่างแรง การซุกไซปากอุ่นไม่ยอมไกลห่าง สิ่งที่อีกคนกำลังกระทำ ทำให้ปีใหม่อ่อนแอลงไปมากกว่าครั้งไหนๆ ยิ่งเธอดิ้น คนต้องการจะพิสูจน์คำพูด ก็ยิ่งขยัน จูบดูดดึง ดูดขบเม้ม ที่แอ่งชีพจรอย่างช่ำชอง จนทำให้ปีใหม่ รับรู้ถึงความรู้สึก ที่หลากหลายที่กำลังก่อตัวขึ้นเป็นละลอกคลื่น ซ้ำคนทั่วสัมภางกายก็พร้อมใจกันลุกสู้ จนชวนให้สถานสั่น ปีใหม่นึกถึงแดคูล่าผู้หิวกระหายเลือด และฝังเขี้ยวคมๆลงบนซอกคอของหญิงสาวสักคน ใบหน้าของผู้หญิงเหล่านั้นไม่ได้ฟ้องถึงความเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามกลับหลับตาพริ้ม เหมือนได้รับความสุขมากมายหนักหนาจากการถูกดูดกินเลือดนั้น เฉกเช่นเดียวกับเธอขณะนี้ ที่กำลังสั่นเทาไปทั่วร่าง จากแรงสัมผัสที่คล้ายกันนั้นมณีวรรณหยุดตัวเองเพ่งพิศมองคนบนตัก ด้วยประกายตาหวานเชื่อม รู้สึกสุขในอกยิ่งนัก ที่อีกคนแสดงออกอย่างเด่นชัด ว่าชอบสัมผัสจากเธอมากแค่ไหน ปีใหม่ เรียกสติของตัวเองกลับมาได้ พร้อมกับร่างบางถูกกดให้เอนนอนราบไปกับเตียงนุ่มอย่างง่ายดาย เตียงที่เคยคิดว่ากว้างกลับดูแคบลงถนัดตา เมื่อร่างบางของอีกคนกายเกยขึ้นมานอนเคียงข้าง ปีใหม่กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เมื่อสติสัมปชัญญะเริ่มเข้าร่าง ยังผลให้เจ้าหล่อนพยายามยกมือขึ้นผลักไสร่างบางของอีกคนให้ออกห่าง ทันใดนั้น มณีวรรณจึงรวบมือเล็ก ของอีกคนตรึงไว้มั่นที่เหนือศีรษะ ดวงตาคู่งามจับจ้อง ใบหน้าเนียนละเอียดตาของคนที่ทำหน้าตื่นตระหนก โดยไม่คิดว่าแค่ช่วงเวลาไม่ถึงห้านาที ตอนนี้ตัวเองจะมานอนอยู่ใต้ร่างของคนที่เพิ่งเอ่ยขอเธอแต่งงานเสียแล้ว มณีวันเพ่งพิศมองเจ้าของเตียงนุ่มที่ตอนนี้ร่างงามสั่นเทาขึ้นมานิดๆ สองมือเล็กๆพยายามที่จะบิด เพื่อให้พ้นของมืออีกคน เช่นเดียวกับที่เรือนกายนุ่มนิ่มดิ้นรนอยู่ใต้ร่างของอีกคน เพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ ปากบางอวบอิ่มสีชมพูระเรื่ออย่างคนสุขภาพดีสั่นระริก สายตาฟ้องชัดว่าตื่นตระหนกกับการที่อีกคนทาบทับ อยู่บนร่างเล็ก ของเธอนั้นมากแค่ไหน ให้ตายสิคุณปี คุณไม่รู้เหรอว่า ยิ่งคุณทำแบบนั้นยิ่งเป็นการยั่วยุ ให้วัน อยากทำอะไรต่อมีอะไร กับคุณ ตามใจตัวเอง ไปมากกว่าเดิมนะคะ คุณวัน อย่าค่ะ อย่าทำอะไรกับปีไปมากกว่านี้เลยนะคะ ปีว่าถ้าเราทำอย่างนี้ มันไม่ถูกไม่ควรนะคะ และปีก็เออเออเสียงหวานเอ่ยห้ามปรามออกมาทั้งๆที่ ชักไม่มั่นใจในคำพูดตัวเองเสียแล้ว ว่าเธออยากที่จะให้คนตรงหน้าหยุดกิจกรรมที่กำลังก่อเกิดไว้แค่นี้หรือให้ไปต่อกันแน่ หนำซ้ำแววตาพร่างพรายหวานของคนที่เธอเอ่ยขอ ก็ขยันทอประกายแสงวาววิบวับ ให้เธออย่างหวังอ้อน ปีใหม่ เธอจะไหวไหมนี่ จะทนแรงปรารถนา ของตัวเองต่อไปได้ไหม สมองเริ่มประมวลผลในความคิด ดูเหมือนว่า มีสองกระแสเสียงที่กำลังต่อสู้กันอยู่ อย่างไม่รู้ว่า ความคิดไหนจะเป็นฝ่ายชนะ คุณปี ถ้าคุณปีไม่อยากเออเออ ทำอย่างนี้กับวันคุณปีก็ต่อต้านวันให้ได้สิคะ ถ้าคุณปีอยากให้วันหยุด สิ่งที่วันกำลังทำกับคุณเมื่อไหร่ วันรับรองว่า วันจะไม่ขืนใจคุณปีเลย วันจะหยุดตัวเองทันทีค่ะ เสียงหวานนุ่มชวนฟัง หลุดออกมาจากปากบางได้รูป ที่สุดแสนจะร้ายกาจนั้น ซ้ำเธอรับรู้ลดฤทธิ์ได้ดีว่าร้ายกาจมากแค่ไหน จากหลายๆครั้งที่เคยได้สัมผัสมา แม้จะเพียงแค่การกอดจูบก็ตาม แต่ครั้งนี้กลับดูต่างไป รู้สึกสัมผัสที่ได้รับ จะเพิ่มทวีความต้องการในตัวเธอมากขึ้นเรื่อยๆ กระนั้นแววตาที่ฉ่ำเยิ้มด้วยฤทธิ์แห่งแรงปรารถนาของคนบนล่างก็ขยันทอประกายออกมาอย่างเร่าร้อน และไม่ยอมปิดบัง แต่แฝงไว้ด้วยความในบางอย่าง ซึ่งเธอรับรู้ดีว่ามันคืออะไร ความรู้สึกที่ส่งถ่ายทำเอาปีใหม่ ต้องเบี่ยงหน้าหวานๆหลบสายตาคู่นั้นอย่างนึกหวั่นๆไม่มั่นใจในคำปฏิเสธของตัวเองอีกแล้ว คุณปี คุณปี คุณเอียงหน้าให้วัน แสดงว่าคุณอยากให้วันหอมแก้มใช่ไหม คำพูดนั้นยังผลให้ปีใหม่ไม่ค่อยพอใจ จำต้องหันควับ กลับมาสบตา ดวงตาคู่สวยนั้นอีกครั้ง ก่อนจะรู้ตัวว่าเสียรู้คนเจ้าเล่ห์เข้าแล้ว ที่ขยันพูดยั่วให้เธอลืมตัว ก่อนที่ปีใหม่จะทันพูดอะไร เรียวปากบางนุ่มของอีกคน ก็ฉกเรียวปากประกบทาบทับ กลีบปากอิ่มเต็ม ของเธออย่างรวดเร็ว การกระทำนั้นทำเอาร่างบางของปีใหม่ สะดุ้งโหยงขึ้นมาแทบทันที ราวกับเธอถูกไฟฟ้าช็อกก็ไม่ปาน เมื่อถูกเรียวปากอุ่น ฉกชำแรกเข้ามาอย่างชำนาญ ซ้ำมือขวาตึงข้อมือเล็กของเธอเอาไว้มั่น ส่วนมือซ้ายลูบไล้ลงไปตามเรือนกายอ่อนแอนอรชร อย่างหวังประโลมเร้า บีบขยี้เนื้อทรงสาว ผ่านผ้าบางเบาของชุดนอนอย่างหยามใจ